กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดช โหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดช โหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ มีดาวพระศุกร์นะครับ เป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนานะครับ ในเดือนนี้นะครับ ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมครับ ดาวพระศุกร์ครับ ดาววาสนาคุณยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับ ยังได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์ที่ดีใกล้ชิดกับทางครอบครัวเครือญาติด้วยนะครับ พันธุยังหมายถึงเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะครับ ยังถือว่าปกติดีครับ ยังคงสนับสนุนคุณดีนะครับ คนในครอบครัวก็ช่วยเหลือคุณดีนะครับ แต่ท่านี้ดาวพระศุกร์ครับ ดาววาสนายังเป็นดาวจุเรือนอริด้วยนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่าดาวเป็นดาววาสนาเนี่ยยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ ถือว่าได้ได้มีช่วงเวลาที่ดี มีโอกาสได้พูดคุยเคลียร์ใจกันนะครับ เรื่องของคนในครอบครัว เรื่องใดที่เคยอาจจะติดขัดหรือไม่ค่อยเข้าใจกันนะมาช่วงนี้ครับลองเปิดใจคุยกันได้ มีโอกาสเคลียร์ใจกันแล้วก็ปรับทัศนคติครับ ความคิดก็จะกลับมาดียิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าดาววาสนายังคงปกติดีนะครับ และนับจาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์ย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับ ครองตำแหน่งที่เข้มแข็ง เรียกว่าราชาโชค ก็คือดาวเข้มแข็งนะครับ เพียงแต่ช่วงนี้คือดาวพระศุกร์เนี่ยอาจจะอ่อนกำลังนิดนึงครับ คือดาวโคจรในลักษณะถอยหลังนะครับ ก็คือไม่ได้ถอยหลังครับ คือความเร็วเนี่ยน้อยกว่าดาวโลกครับ เป็นจุดสังเกตทำให้ดูเหมือนถอยหลัง คือดาวอ่อนกำลังนิดนึงครับ แต่ตำแหน่งถือว่าดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ นับจาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้คุณจะได้เหมือนกับว่าได้กลับไปแก้ไขปัญหาในเรื่องเดิมๆครับ ที่อาจจะติดขัดอยู่บ้าง อาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัว หรือเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ แต่คุณทำได้ดีนะครับ มีโอกาสหยิบจับอะไรแล้วกลับมาแก้ไขก็จะดียิ่งขึ้น ก็จะมีโอกาสราบรื่นแล้วก็สำเร็จนะครับ สถิตที่เรือนสหัชชะก็หมายถึงเรื่องของการสังคมของคุณด้วยก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของการเงินด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงนะครับ พัฒนาหรือว่าฟื้นฟู เรื่องของสภาพคล่องคุณด้วยนะครับ ท่านใดที่ใช้ชีวิตในครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ ผลประโยชน์หรือว่าทรัพย์สมบัติหรือว่าเรื่องการเงินครับมีโอกาสจะเคลียร์ใจแล้วก็คุณมีเกณฑ์สูงครับจะได้รับผลประโยชน์นั้นนะครับก็คือนับจาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปวาสนาคุณก็จะถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับ แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์ครับดาวเจริญพันธุ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด สิงหาคมครับ ดาวพระอาทิตย์เข้มแข็งเป็นมหาจักรนะครับสถิตอยู่ที่เรือนสาชาด้วยนะครับ ช่วงนี้คุณก็จะมีเรื่องของเครดิต คำพูดเจรจาที่ดีอยู่แล้วนะครับมีคนนิยมชมชอบเป็นพิเศษก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นเดียวกันนะครับวาสนาโดยรวมในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปก็ถือว่าเปิดแล้วนะครับจะหยิบจับอะไรก็มีโอกาสสำเร็จแล้วก็ราบรื่นนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะหน้าที่การงานนะครับ โดยรวมภาพรวมครับถือว่างานดีครับงานเดิมถือว่ามีโอกาสก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาวครองตำแหน่งเทวีโชคครับแม้จะสถิตอยู่เรือนวินาศก็หมายถึงว่า งานโดยรวมอาจจะมีอุปสรรคมีเรื่องของการแก้ไขอยู่บ้างนะครับใครทำงานบริษัทองค์กรก็อาจจะมีเรื่องของ เอกสารหนังสือติดขัดล่าช้าอยู่บ้างนะครับทีนี้ก็ต้องดูรู้ดวงก่อนนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับแต่การทำงานโดยภาพรวมยังมีองค์ประกอบอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ การสังคมโดยรวมก็ถือว่ามีเพื่อนร่วมงานสนับสนุนคุณดีครับ ช่วยเหลือสุภาพครับดาวพระเสาร์เรื่องของผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายนะครับก็ยังคงช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีครับเพราะว่าสถิตอยู่ที่เรื่องการงานนะครับ ถือว่างานโดยรวมมีอุปสรรคอยู่บ้างทดสอบอยู่บ้างแต่คุณผ่านไปได้นะครับมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าครับท่านใดทำมาค้าขายนะครับ ก็ต้องดูเรื่องของต้นทุนสินค้าบริการอาจจะสูงขึ้นบ้างนะครับช่วงนี้ครับเพราะว่าดาวอาจจะอ่อนกำลังนิดนึงครับแต่ตำแหน่งถือว่าดีครับ ลูกค้าประจำนะครับลูกค้ารายใหญ่ ยังคงซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับมีการสนับสนุนซื้อของคุณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของลาภผลจากการทำงานนะครับ ก็อาจจะมีอยู่แต่บางครั้งอาจจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นราชาโชคก็จริงนะครับแต่สถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับรายได้พิเศษหรือว่าเงินเป็นกลุ่มก้อนนะครับจากการทำมาค้าขายนะครับแนะนำว่าถ้าได้เป็นจำนวนเงินมาที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ให้กับคู่ครองคนรักนะครับเก็บไว้นะครับคุณจะเก็บรักษาไว้ได้นะครับหรือว่าแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับคุณก็จะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับดาวพระพุธตลอดเดือนนี้ก็ ถือว่าตำแหน่งดีนะครับตำแหน่งอยู่ที่เรือนพันธุ เป็นทั้งอุจจาวิราชราชาโชคและก็มาจากตำแหน่งเรื่องของธุรกิจใหม่งานใหม่ของชาวลัคนาราศีพฤษภ จะดีแล้วก็เข้มแข็งที่สุดในรอบปีแล้วนะครับ ท่านใดที่ว่างงานหางานทำก็มีโอกาสได้รับงานที่ดีให้ทำนะครับเป็นงานที่ถูกใจคุณด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กร ก็ลองมองหา รายได้พิเศษหรือว่างานพิเศษนะครับคุณมีโอกาสทำได้นะครับเรื่องของงานอดิเรกงานก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินให้กับคุณได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ทำมาค้าขายอยู่แล้ว ก็ลองเพิ่มนะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่นะครับคุณสามารถเพิ่มได้ครับมีโอกาสทำแล้ว สำเร็จครับมีโอกาสที่ลูกค้าจะซื้อของคุณแล้วก็อุดหนุนคุณเป็นสินค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ การสังคมโดยรวมก็ถือว่าดีครับเรื่องของดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนสัจจะ มีช่วงเวลาที่ต้องดูพิเศษนิดนึงนะครับช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับ ช่วงนี้ดาวพระจันทร์อ่อนกำลังนะครับ เป็นนิดอยู่ที่เรือนปัตตานีครับถ้าเป็นการทำงานนะครับทำมาค้าขายก็ดีในการเจรจาถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนนะครับหรือว่าถ้าเลื่อนไม่ได้ก็ต้องเตรียมการให้ดีเป็นพิเศษครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องเตรียมการให้ดีนะครับถ้าเป็นการเจรจาดีลงานสำคัญงานใหญ่ๆช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นี้ ถ้าเป็นการดีลงานหรือว่าเสนอขายสินค้าบริการนะครับให้กับต่างเพศกับคุณก็มักจะมีอุปสรรคหรือว่าไม่ค่อยประสบ ตามเป้าที่เราวางไว้นะครับถ้าเลื่อนได้ก็ดีนะครับแล้วก็อีกช่วงครับช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นะครับดาวพระจันทร์อ่อนกำลังครับมาอยู่ที่เรือนมรณะ ถ้ามองเรื่องของการทำงานนะครับก็ขอให้ ทุกการเจรจาสื่อสารครับต้องดูให้ดีต้องดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับเอกสารสัญญามีเกณฑ์จะผิดพลาดได้หรือว่าเป็นการนัด นัดหมายสำคัญสำคัญเนี่ยก็ต้องดูให้ดีครับหรือว่าเตรียมการให้ดีถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนนะครับก็นับคือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ย การเจรจาการสังคมช่วงนี้ก็ต้องเตรียมการให้ดีครับ หรือว่าท่านใดถ้าเป็นการเดินทางครับด้วยตัวเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดูแลเรื่องของยวดยานพาหนะให้ดีครับหรือว่า เรื่องของการรักษากฎวินัยจราจรครับท่านจะได้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายแปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ เดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับตำแหน่งเข้มแข็ง เรียกว่าอุจจาวิราช ราชาโชคแล้วก็มหาจักร การเงินการหารายได้ของชาวลัคนาราศีพฤษภ ถือว่าดีแน่นอนนะครับตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ เพียงแต่จะมีช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมครับช่วงนี้ดาว โคจรอ่อนกำลังนิดนึงนะครับเรียกว่าพักก็คือพักองศานะครับ โคจรจะถอยหลังนิดนึงเรื่องของการเงินการหารายได้ก็ยังคงทำมาหารายได้ได้ดีนะครับเพียงแต่อาจจะมียอดลดลงไปบ้างนะครับใครทำมาขายโดยรวม เรื่องของต้นทุนอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขายอาจจะลดลงอยู่ไปบ้างแต่ภาพรวมคือมันทำมาหารายได้ได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องครับดาวพระศุกร์ครับ ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีครับเพราะว่าโดยรวมคืนบริหารจัดการทรัพย์สินได้นะครับกระแสเงินสดดีครับ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบหก ครับโดยรวมอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องของ บ้านหรือว่ายวดยานพาหนะครับ ก็ต้องตรวจตาให้ดีครับถ้าถึงเวลาซ่อมแซมก็ซ่อมนะครับ จะได้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็นับจาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์ย้ายมาอยู่ที่เรือนสัตชะนะครับ ถือว่า สภาพคล่องคุณนับจาก ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปจะกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับ เรื่องของเงินสดกระแสเงินสดสภาพคล่องครับ โดยรวมก็คือการทำมาหารายได้ตลอดเดือนนี้ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ก็วางแผนระมัดระวังรายจ่าย เรื่องของการเดินทางหรือว่าภาษีสังคมไปบ้าง คุณก็มีโอกาสนะครับ มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ วันหน้าก็เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงได้ครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย หก บาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะครับ ในเดือนนี้ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด ดาวพระอังคารสถิตที่เรือนพันธุครับถือว่าดีนะครับ ท่านไหนที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ก็เป็นความรักที่ สนับสนุนกันดีครับ เอาใจใส่กันขึ้น แล้วก็ดูแลเรื่องของครอบครัวกันดีครับ สารทุกข์สุขดิบ ใส่ใจกันมากขึ้นครับ ต่อมาครับช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ช่วงนี้ดาว พระอังคารครับย้ายราศีแล้วนะครับ สถิตอยู่ที่เรือนปุตตานะครับ ครองตำแหน่งพิเศษที่เรียกว่ามหาจักรครับ ดาวให้คุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วถือว่าดีมากครับ ความรักจะยิ่งใส่ใจกันมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่ามีการดูแลเอาใจใส่กันเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของการงานแล้วก็การเงินให้กันและกันด้วยนะครับ ถือว่าความรักดีครับ ส่วนท่านที่ยังโสดนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้ก็ถือว่าตำแหน่งดีครับสถิตร่วมกันกับดาวพระอังคารด้วยนะครับ ในช่วง วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด สิงหาคมครับ เป็นดาวส่งเสริมเรื่องของเสน่ห์ครับ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะครับ มีคนเข้ามาถูกถูกใจพูดคุยกันได้เลยนะครับ เพราะว่าดาวแห่งการเป็นความรักใหม่ก็ถือว่าดีนะครับ ดาวพระพุธนะครับ เป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งด้วยนะครับ ถือว่า มีเกณฑ์สูงครับ มีคนเข้ามาถูกถูกใจก็คุยกันค่อนข้างไปด้วยกันได้นะครับ เรื่องของความคิดความเห็นด้านการงานแล้วก็การเงินนะครับ แล้วก็หลังจาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์ย้ายมาสถิตอยู่ที่เรือนสัชชะก็ยังเป็นราชาโชคด้วยนะครับ สำหรับท่านที่โสดก็ถือว่ามีเสน่ห์มากครับ มีคนอาจจะพบเจอกันครับจากการทำงานพูดคุยกันหรือว่ามีคนแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับ ก็มีโอกาสถือว่าดาวแห่งความรักแล้วก็ดาวแห่งรักใหม่ก็เปิดแล้วนะครับ ถือว่าความรักดีมากครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากชาวลัคนาราศีพฤษภ ต้องการเสริมดวงทางด้านความรักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายหกบาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวจุลปุตตะ เรื่องของโชคลาภที่รับจากตนเองแล้วก็การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ดาวพระพุธ สถิต ครองตำแหน่งราชาโชคครับสถิตอยู่ที่เรือนพันธุด้วยครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงคุณ ก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านครับเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถของคุณครับหรือเลขหนึ่งครับ ส่วนดาวที่ให้คุณทางด้านโชควาสนาครับช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ดาวเด่นดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับดาวเด่นอีกดวงดวงครับดาวพระเกตครับหรือเลขเก้าครับ แล้วก็ดาวรองดาวพระจันทร์นะครับหรือเลขสองครับ ส่วนดาวที่ให้คุณทางโชควาสนานะครับในช่วงวันที่สิบหกสิงหาคมครับ ดาวเด่นดาวพระเสาร์ครับหรือเลขเจ็ดครับดาวรองดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์แล้วก็ดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพฤษภ ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายหกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ